สวัสดีครับทุกคนมาพบกับคุณครูโอ๊ตอีกครั้งนะครับ กับช่องครูบ้านนอก channel นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาต่อเรื่องบทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะครับ ตอนนี้นะครับได้ยกเอาบทประพันธ์ตอนนางจันทาเทวีกับพระสังจะได้ออกจากวังนะครับ โดยนางก็ได้กล่าวทูลกับพระมหากษัตริย์ นะครับว่าต่างๆนานาดังต่อไปนี้นะครับ ว่าพางยกเอาลูกน้อย น้ำเนตรหยดย้อยดั่งฝอยฝน ร้องทูลพระองค์ทรงสกล น้องคนมีกรรมจะขอลา ดูรูปจำร่างเสียยังแล้ว พระแก้วจะไม่ได้เห็นหน้า จะไม่คืนคงอย่างโศกสงกา มิได้รองฝ่าพระบาทไป สิ่งใดเมียได้พลาดพลั้ง แต่หลังให้ขัดอัธยาศัย เมียขอสมาอาภัย อย่าได้เป็นเวลาเลย ให้พ่ออยู่ยืนได้หมื่นปี โรคาอย่ามีพ่อคุณเอ๋ย ไม่เยี่ยมม่านทองดูน้องเลย ทำเฉยเสียได้ไม่นำพา นิ่งได้ให้เขามาสั่งเสีย ตัดเมียเสียได้ไม่ดูหน้า ว่าแล้วนางแก้วบังคมลา สาวใช้ซ้ายขวาก็ตามไป นี่ก็คือการคำที่นางจันทาเทวีนะครับ ได้ตรัสก่อนที่จะออกจากพระราชวังนั้นไปนะครับ เราจึงสรุปเนื้อหาบทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังไว้ดังนี้นะครับ ก็คือนางจันทาเทวีและพระสังถูกขับไล่ออกจากเมือง จึงไปขออาศัยอยู่กับตายายในป่า พระนางต้องหาของป่าขายเพื่อเลี้ยงชีวิต จนเวลาผ่านไป 5 ปี เทวดาจึง ดลบันดาลให้ไก่ป่ามากินข้าวที่พระนางตากไว้ เพื่อให้พระสังยอมออกจากหอยสัง เมื่อพระนางรู้ว่าหอยพระสังเป็นคนก็ทุบเปลือกหอยแตก ตายายได้เห็นพระสังต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็คือบทสรุปของ สังทองตอนกำเนิดพระสังที่เราเห็นเป็นพระสังออกจาก หอยนะครับ งานในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ อัดวิดีโอนะครับ อ่านบทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังเหมือนที่คุณครูได้ อ่านให้ฟังตอนต้นนะครับ แล้วเมื่ออัดเสร็จแล้วให้ส่งคุณครูในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับเนื้อหาของบทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ